เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน
ครับ
คนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขากำลังต้มมาม่าอยู่ปรากฏว่าหม้อเนี่ยร่วงลงมา
อือฮึ ครับ
ทีนี้พอแหงนขึ้นไปดูข้างบนเท่านั้นแหละคุณผู้ชมจะเอ๋กับอะไร
อะฮะ อะไร
ดูค่ะ
ไหนฮะ
ได้แล้วพี่ออกมันสู้เหรอพี่
นี่ ดูข้างบนเอาเห็นหรือยังคุณสืบสกุล
เดานะ
แน่
งูแน่นอนอะตัว
มาแล้ว
เห็นชัดๆเลย
เบ้อเริ่มเลย
ถูกต้องค่ะนี่เลยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชัยนาทเขาได้รับแจ้งเหตุไงว่ามีงูเหลือมเนี่ยอยู่ในบ้าน
ทำไมต้องระวังที่พี่
เลขที่ 66 ที่หมู่ 1ที่อำเภอเมืองชัยนาทพอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะบ้านนี้เขาเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวบนขื่อใต้หลังคาเนี่ยไปเจอพี่เหลือมจ้ายาว3 เมตรกว่าๆนะ
ยาวไหมพี่ โอ้ยข้างล่างดีกว่าเลย
ครับ
มันนอนขดอยู่ทีนี้ก็เลยช่วยกันจับแบบทุลักทุเลอ่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยแล้วตอนที่ยืดตัวมันมาเนี่ย
กี่เมตรได้พี่ 3ได้มั้ง
นี่ถึง3เมตรใช่ไหมนี่
น่าจะถึงน่าจะถึง
ตอนแรกดิฉันคิดว่าเอามันยังขดอยู่
ได้แล้วพี่ออกมันสู้เหรอพี่
เนี่ยเจ้าตัวนี้เลยคุณผู้ชมเจ้าของบ้านคือคุณวุฒิพงศ์อินวปูนอายุ43 ปีเขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยนะ
โห เราอยู่บ้านใช่ไหมครับตอนนั้น
ผมกำลังต้มมาม่าอยู่แล้วจู่ๆหม้อมาม่ามันร่วงลงมาเอาร่วงยังไงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยแงนขึ้นไปมองผมก็เห็นพี่เหลือมเนี่ยแหละครับช็อกทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ยังดีที่ผมมีสติเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาจับตัวทันทีเลยนะคะ
เจอยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ ได้อยู่ พี่มันซูมได้ โอเค ได้อยู่ พี่มันซูมได้ โอเค ได้แล้วพี่ออกมันสู้เหรอพี่
ครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอต้องระวังช่วงนี้นะ
เราอยู่บ้านใช่ไหมครับตอนนั้น เจอยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ทำตัวมาม่าอยู่นะครับ แล้วก็พอดีมันอยู่ข้างบน
ทำอะไรนะพี่
ต้มมาม่าครับ
อ๋อครับผม
แล้วมันเสียงหม้อมันร่วง
อือฮึ
ก็เลยมองเห็นไปครับ แต่มันมีสองตัวเมื่อก่อนมันมีมาตัวนึงแล้วใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อ
ครับ
แต่ตอนนั้นเราต้มมาม่าอยู่
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็คือแงะขึ้นมาเห็น
ก็เสียงหม้อมันร่วงครับ
ใกล้เราไหมตอนนั้น
ก็ไม่ใกล้เราอยู่มันหัวสูงเลย
แต่ตกใจเนาะปกติเป็นคนกลัวงูไหมพี่
ครับ กลัวครับ
อ๋อ
ลุงกินปลายังกลัวเลย
<laughs> ก็คืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
เป็นมีก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้ว
ก่อนก็มีครับมีครับ
แต่นี่คือต้มมาม่าอยู่แล้วแงะขึ้นไปพอดี
ครับ ครับผม
โอเคตรงนี้บ้านเลขที่อะไรครับพี่
66ครับ
ครับ
ไม่มีทับครับ
หมู่อะไรครับพี่
หมู่ 1ครับ
เอ๊ะอะไรนะผมไม่ได้ฟังทั้งข่าวเลยมาฟังแค่ตอนท้ายเองอะ
อ่ะ คุณพลาดคุณต้องไปรอดูในออนไลน์เดี๋ยวให้ตัดคลิปนี้ลงย้อนหลัง
ผมฟังแค่ตอนท้ายบ้านเลขที่66
เอาตกลงฟังทันใช่ไหมแต่
คุณจะไปเหรอคะ
ก็คือ
ไม่รู้เนื้อข่าวเลยใช่ไหมว่าคืออะไร
เนื้อข่าวคืออะไรนะ
เอาอย่างนี้
<laughs> รู้เรื่องงูต้องระวังไว้ช่วงนี้ฝน
ใช
ใช
ตกนะงูเงี้
่
่
ยวเขี้ยวขอมันอาจจะมาหลบอยู่บ้านคุณ
ไม่ใช่